เอาจัดไป
ไม่ใช่ขี้ๆนะครับ
เขาเขาเอากันทีละตัวแต่ผมเอาทีเดียวนะครับสองตัว
อืม
ปลาคนละสายพันธุ์เลยครับ ปลา
อะไรวะ
ไม่ได้
ตะเพียนกับปลาแขยงหายากนะครับ
ไม่ได้โม้ไม่ได้
อืม
ไม่ได้โม้นะครับสมรัก
โม้ ไม่ได้โม้นะครับ
<laughs>
สมรักเหมือนกันครับแต่ไม่ได้โม้
สมรักครับ
เบ็ดเดียวติดสองตัวครับไม่ได้โม้
เฮ้ยน้องมีน้ำใจไหมปลดปลายพี่หน่อย
เออ
เฮ้ยตัวเล็กปลดปลายพี่หน่อยน้ำใจมีไหม
เอ
ไอ้สังกวาดน้อย
อ
โอ้โหต้องใช้ผ้าอีกเป็นนักตกปลายังไงวะเนี่ย อ่ะพี่เลิกโม้ละ เพราะพี่เก่งจริง
โอ้โห
เฮ้ยใส่หม้อเลยอร่อย ไอเนี่ย
ลงกระชังไปก่อน
แขยงอร่อย
ลงกระชังไปก่อนเพราะป้าหม้อมันสุกแล้ว
หอมผักพะแขยง
เฮ้ยกูปล่อยแล้วนะ
ปลาแขยงน่ากิน
ติดได้ไง แหมพี่เจี๊ยบ อ๋อ
ไปไปเตรียม
ไปเยอะ ของเราของเราพี่ซีพี่ซีของเรา
มานี่มานี่จ้าจ้า
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวจะโยน ไหนมายัง ใหญ่ป่ะใหญ่ป่ะ ไม่ดีไม่ดีใหญ่
เบรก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  เบรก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  เบรกอีกหน่อยนึง
กล้องมาหาผมนี่เบ็ดผม ต้องเป็นของผม แบกเล่นให้
เอาจุ่มลงไปจุ่มลงไป จุ่มไปเลย
โอ้โห
อย่าอย่าร้องดังดิโอ้โหอย่าร้องดังดิ
ยี่ศพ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 
อย่าร้องดังนี้ มันตกใจ
ร้องด่าก็ไม่ได้
มันตกใจ
เบ็ดกูแก่ไม่ต้องกลัว
จ้าจ้าจุ่มลงไปจุ่มลงไป
ยี่ศพยี่ศพยี่ศพ
จุ่มจุ่มลงไปไว้ใต้
จุ่มไปเลยจุ่มไปเลย
ยี่ศพ ยังยัง
จุ่มไปเลยจุ่มไปเลยเปียก
ยี่ศพ
จุ่มไว้จุ่มไว้
เอา
เฮ้ยแดงขึ้นแดงขึ้นงามไม่เป็นงามยี่ศพยี่ศพ
ใครใครปั้นเหยื่อใครปั้นเหยื่อใครปั้นเหยื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าลงเข้าลง
ใครใครปั้นเหยื่อใครปั้นเหยื่อ ใครปั้นเหยื่อครับโอ้โห
คนละครึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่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 